สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง
ครับตอนนี้
SanookdeeTV กันนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีทุกคน
นั่นมันเป็นเส้นอย่างนี้ครับทุกคน
รางวัลเราก็คือ นี่ค่ะทุกคน
มันเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ
มีน้ำ
น้ำครับ
ใครกินมีน้ำ
อร่อยนะ
มีน้ำลิ้นจี่ทุกคนกับน้ำส้มสายชูแล้วน้ำส้มสายชูหรือเปล่า
มีน้ำมันนี้ด้วยครับ มิงจีนะครับ
น้ำส้มมีคนบอกน้ำส้มนั่นแหละค่ะ น้ำส้มน้ำส้ม
ไปไปไป
แต่ว่าใครกินหมดก่อนนี่เลือกก่อนค่ะทุกคน
กินเลย
มาอย่าเพิ่งอย่าเริ่มอย่าเพิ่ง
จ้าอย่าพึ่ง
มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน
ไปเลย
เอาแบบ เผ็ดเผ็ด ทุกคนดูดิแดงจื้อเลย มองไกลๆมันอาจจะไม่เผ็ดหรอกผม แต่จริงๆแดงจื้อเลย โอ้โห เผ็ดมากครับทุกคนคำแรกก็เผ็ดละ คำต่อไปคำต่อไปแบบ
คำโคตรใจว่ะ มัน
กติกาเราก็คือ ไม่กินน้ำทุกคน อะไรวะเผ็ดมากเผ็ดจริงทุกคน อ๋อ ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
เราไม่ได้กินมาเยอะ
ใครกินช้าก็มีบทลงโทษทุกคน
เราก็ไม่ได้กินแล้วป่ะ
มีบทลงโทษทุกคน เผ็ดมาก ทุกคนดูของไอ้กาดิ ใกล้หมดแล้วอะทุกคนดูดิ ของเรา เห็นไหมใกล้ยังไม่หมดเลยอะ ยังเหลือเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้มันเผ็ดมากทุกคน เผ็ดมากดูนี่แดงตื้อเลยแต่เราจะให้
แดงตื้อเลยปากกูเนี่ย ปากกูแดงตื้อเลย
บอกดีจี
ปากเรา
นี่ทุกคนดูดิแดงตีเลย
ปากผมแดงตื้อเลยครับ
อุ้ยแดงตื้อ ตากล้อง ใกล้หมดแล้วคนนี่ก็ดูของไอ้กาดิแดงตีเลย
ตัวขาด้วย
หมดแล้ว
ทำไมวะ
เราต้องถูกก็ลงโทษสินะทุกคน อย่าเพิ่งเรากับไอ้เก้าหนูก็
แบ่งกันดิเฮ้ย
ไม่แบ่งเว้ย
ลองแบ่งพี่ไหม
ไม่ได้มันคือบทลงโทษ
อุ้ย
ไม่ได้แบ่งกันไม่ได้
แบ่งกันได้ดิ
ไม่ได้
โอ้ยเอาอย่าฟัง
ถ่ายคลิป
บทถ่ายสิ
ลาไม่ต้องถ่ายลาเอามาหมาไปเกาหลีให้กาเลยอยู่ ถ้ามาเริ่มถ่ายมากะ มา ที่ใส่เข้าไปโอเคมาก่อนมา